ำหรับ พอเราได้ตัวหัวข้อนะครับว่าเราจะทำเป็นระบบที่ติดตามเด็กพลัดหลงโดยใช้ RFID เนี่ยนะครับเราก็มีการมา ร่วมกันปรึกษานะครับดูว่าปัญหามีอะไรบ้างจากปัญหาเดิมนะครับแล้วก็มาพัฒนาต่อยอดในเรื่องของเราจะเอาเทคโนโลยีตัวนี้มาใช้นะครับซึ่งก็ดูในเรื่องของว่าถ้าเกิดเราจะติดตัวแท็ก หรือตัว RFID นะครับไว้กับเด็กเนี่ยจะไว้ตรงไหนถึงจะเหมาะสมเพราะว่าเด็กเนี่ยน่าจะต้องมีการถอดออกบ้างอะไรบ้างการวางตำแหน่งของสายอากาศจะวางอย่างไรนะครับแล้วก็โปรแกรมอย่างไรที่จะเหมาะสมที่ใช้ในการค้นหาต่างๆครับต้องยอมรับว่าในจุดเริ่มต้นเนี่ยก็ค่อนข้างใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับเพราะว่าน้องๆในส่วนนี้เริ่มต้นมาอาจจะมีความรู้ทางด้าน RFID ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ได้ทำการศึกษา แล้วก็มีการพัฒนาต่อนะครับในการศึกษาเนี่ยก็คือทำการศึกษาจากเอกสารต่างประเทศต่างๆว่าระบบ RFID เป็นอย่างไรในด้านการพัฒนาโปรแกรมอย่างไรนะครับและรวมถึงพอพัฒนาในส่วนนี้เสร็จก็ได้มีการแก้ไขปัญหาต่างๆพยายามปิดในจุดที่ว่าจะเป็นจุดด้อยของงานครับ
เห็นพูดถึงระบบ RFID เมื่อสักครู่นี้นะครับ อยากให้น้องๆอธิบายหน่อยสิครับว่า RFID มันคืออะไรครับ
ระบบ RFID นะคะย่อมาจาก Radio Frequency Identification ก็คือเป็นการอ่านรหัสชี้เฉพาะ โดยใช้คลื่นความถี่วิทยุในการอ่านแล้วก็รับส่งข้อมูลนะคะ ข้อดีของมันนะคะหนึ่งเลยก็คือสามารถอ่านได้ระยะไกล 2 ก็คือมี ID เฉพาะเป็นของตัวเอง ก็คือชิปแต่ละชิปจะมี ID เฉพาะจะไม่ซ้ำกันค่ะ ก็คือในโลกนี้จะมี ID เพียง ID เดียว เป็นเทคโนโลยีในการอ่านข้อมูลที่สามารถอ่านพร้อมๆกันได้ ถ้าเทคโนโลยีบาร์โค้ดเนี่ยลักษณะการอ่านข้อมูลจะเป็นลักษณะของการอ่านทีละอัน ก็คืออ่านข้อมูลทีละชิ้นทีละชิ้นอ่านไปเรื่อยๆ แต่ RFID นี่คือเราสามารถที่จะนำของเนี่ยมาอยู่รวมกันได้ แล้วก็ผ่านเครื่องอ่านทีเดียว มันก็จะสามารถอ่านได้พร้อมกันเลยค่ะ
แล้วจะระบบ RFID กับการป้องกันคนหายนี่มันเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
อันที่ว่าเราอยากเข้าแข่งใช่ไหมคะ เราก็เลยว่า เอ๊ะจะเอา RFID ไปใช้อะไรดี แล้วคราวนี้เราก็ไปเดินห้าง ก็ต่างคนต่างไปหาข้อมูลมา แล้วก็มาคิดรวมกัน เอ๊ะ เนี่ยยังมีเกี่ยวกับการพลัดหลงของเด็กนะเผอิญไปเดินห้างมา ก็เลยมาปรึกษากันว่า ถ้าเอา RFID มาใช้กับการติดตามเด็กเนี่ยจะได้ไหม แล้วก็เอามาปรึกษากันว่าระบบปัจจุบันเนี่ยเวลาที่ เด็กกับผู้ปกครองเขาพลัดหลงกันเนี่ยการค้นหามันลำบาก ก็คือว่าจะใช้การไปแจ้งเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประกาศติดตาม แล้วก็ทำการไปประกาศออกไป ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าไม่ใช่ลูกหลานเราหรือว่าเป็นคนทั่วไปอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยสนใจในการฟังข้อมูลตรงนี้ เพราะฉะนั้นในการติดตามจะใช้เวลานานและขอบเขตกว้าง เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่มีจำนวนจำกัด แล้วก็ สถานที่กว้างด้วยค่ะ เราก็เลยคิดว่าจะเอา RFID เนี่ยมาช่วยในการค้นหาเด็ก เพื่อให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความปลอดภัยในการค้นหาเด็กมากยิ่งขึ้นค่ะ
แหมเข้าใจเอาระบบ RFID มาใช้ประโยชน์จริงๆเลยนะครับว่าแต่วิธีการทำงานของน้องๆล่ะครับน้องๆมีวิธีการในการแบ่งหน้าที่การทำงานยังไงบ้างครับ
ตอนแรกก็ศึกษาตัวอุปกรณ์แล้วก็ทำการวัดระยะเราก็ไปเอาตัวอุปกรณ์มาเพื่อทำการเทสว่ามันมีการรับส่งข้อมูลเนี่ยระยะได้ไกลพอที่จะสามารถค้นหาได้ไหมค้นหาตำแหน่งได้ไหมก็คือพยายามที่จะเข้ากลุ่มกัน3คนแล้วก็เฉลี่ยงานกันทำเท่าๆกัน
พอได้ระยะได้อะไรก็มา plan กันว่าเราจะวางไอ้ตัวเนี้ยวางยังไงในรูปแบบงานที่มันเป็นงานแสดงสินค้า หรือว่าเป็นห้างสรรพสินค้าเราจะสามารถใช้ได้ไหมจะวางระบบตัวเนี้ยให้ยังไงให้อ่านได้ให้สามารถค้นหาเด็กได้เจอ
แต่มีอีกคำถามหนึ่งครับว่าเจ้าระบบ RFID นะครับที่ติดตามคนหายเนี่ยนะครับทำไมถึงนำมาใช้แค่ในงานแสดงสินค้าซึ่งมีพื้นที่เล็กๆเท่านั้นล่ะครับทำไมไม่นำออกไปใช้ข้างนอกหรือว่าตามถนนหนทางทั่วไปนะครับปัญหาคนหายจะได้หมดไปไงครับ
มีข้อจำกัดของตัวอุปกรณ์นะคะหนึ่งเลยคืออุปกรณ์ราคาแพง เราจะไม่สามารถนำไปติดกับงานที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่ได้ ก็คือเพราะฉะนั้นเราก็เลยจำกัดขอบเขตแล้วว่างานของเราเนี่ยต้องเป็นงาน Exhibition Hall อย่างเช่นการจัดสถานที่แบบ Impact ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะนำอุปกรณ์ตัวนี้ไปติดตั้งภายในงานที่เป็นระบบปิดก็คือมีทางเข้าออกแน่นอนเนื่องจากว่ามันต้องมีการลงทะเบียนบริเวณทางเข้า
โอ้โห มีต้นทุนสูงสักขนาดนี้นะครับแล้วอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับน้องๆได้มาจากไหนกันบ้างครับ
ก็จะมีของบริษัทอื่นที่ได้อุปกรณ์สนับสนุนแต่ละมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะแต่ละโปรเจกต์ว่าบริษัทนี้จะขอสนับสนุนโปรเจกต์นี้สนใจโปรเจกต์นี้ก็คือเอาอุปกรณ์เพราะอุปกรณ์เนื่องจากอุปกรณ์มีราคาแพงก็เลยทางบริษัทก็เลยสนับสนุนให้นำอุปกรณ์เนี่ยมาใช้ ก็คือเอาไปคิดกันว่าจะออกแบบยังไงทำงานยังไงเอาตัวนี้เอาไปประยุกต์ใช้ยังไงได้บ้าง
เรามาพูดถึงเรื่องระบบการทำงานกันบ้างดีกว่านะครับสงสัยจริงๆเลยนะครับว่าน้องๆใช้ระบบอะไรครับการติดตามเด็กพลัดหลงถึงได้สมบูรณ์มากขนาดนี้ครับ
สำหรับโปรแกรมที่ใช้พัฒนานะครับก็เป็น Visual Basic เวอร์ชัน6 แล้วก็มี Database เป็น Access 2003 ครับก็จะมี 2 ตัวหลักๆ ที่ใช้พัฒนาโปรแกรมเด็กพลัดหลงตัวนี้นะครับ
ตอนนี้เราก็จะมาทำการแนะนำตัวอุปกรณ์ที่เราใช้ในระบบค่ะ โดยมีการทำงานทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ RFID ก็คือในส่วนแรกค่ะ อุปกรณ์แรกจะเป็นเครื่อง reader ค่ะ เครื่องนี้จะทำหน้าที่ในการสั่งให้ antenna เนี่ยค่ะแพร่สัญญาณออกไป ในส่วนที่2นะคะก็คือ antenna อย่างที่บอกค่ะ คือทำหน้าที่ในการแพร่สัญญาณ ในส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็นตัวอย่างของ tag ค่ะ ซึ่ง tag ของเราเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ชนิดก็คือ Active Tag และ Passive Tag ซึ่ง tag ที่เราใช้ในระบบก็คือจะเป็น Passive Tag ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆชมไปแล้วนะคะว่าอุปกรณ์ RFID มีอะไรบ้าง ต่อไปนี้เราก็จะนำเพื่อนๆเนี่ย ไปชมว่าระบบการทำงานของเราเป็นอย่างไรค่ะ
ครับหลังจากที่ดูอุปกรณ์กันไปแล้วนะครับ คราวนี้ผมก็จะพามาดู เป็นโครงสร้างของการทำงานนะครับ ครับโครงสร้างของการทำงานก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ซึ่งในส่วนแรกผมก็จะพูดถึงในส่วนของบริเวณทางเข้านะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่รอรับการลงทะเบียนสำหรับผู้ปกครองที่พาบุตรหลานมาเที่ยวชมงานนะครับ โดยที่เจ้าหน้าที่จะทำการป้อนข้อมูลหลักๆ ผ่านทางซอฟต์แวร์ที่เราได้พัฒนาขึ้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของชื่อนามสกุลของผู้ปกครอง ชื่อนามสกุลของเด็ก เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ทำการ read ID tag เข้ามานะครับ เพื่อเป็นการชี้ว่าเด็กคนนี้ ID อะไร แล้วก็จะทำการระบุตำแหน่งณบริเวณทางเข้างานเป็นตำแหน่งเบอร์0นะครับ นอกจากทำการเก็บข้อมูลในเรื่องของชื่อแล้วเราก็จะทำการเก็บภาพของผู้ปกครอง แล้วก็ภาพของเด็กด้วย หลังจากทำการลงทะเบียนเสร็จ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการมอบแท็กนะครับ ให้ติดกับตัวเด็กไป เท่านี้ก็เสร็จสิ้นการลงทะเบียนสำหรับผู้ปกครองกับเด็กสำหรับในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของภายในบริเวณงาน ในบริเวณงานก็จะทำการวาง antenna ค่อมบริเวณทางเดินนะครับ โดยมีการคำนวณในเรื่องของระยะห่าง แล้วก็องศาในการวาง antenna นะครับ โดยที่หลักการทำงานของ antenna เนี่ยจะทำการส่งสนามแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา และเมื่อเด็กที่แขวน tag เดินเข้ารัศมีการอ่านของ antenna ก็ทำการอ่าน ID เจอ ID อะไรที่ไหนเวลาเท่าไหร่ แล้วก็จะส่งข้อมูลตรงนี้ไปเก็บในฐานข้อมูล เพื่อที่ใช้ในการวิเคราะห์ในกรณีที่เด็กเขาพลัดหลงกับผู้ปกครองนะครับ ในกรณีที่ผู้ปกครองเขาพลัดหลงกับเด็กขึ้นมาจริงๆผู้ปกครองสามารถที่จะเข้าแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้ทันทีนะครับซอฟต์แวร์ของเรายังสามารถค้นหาได้ด้วยวิธีการป้อนชื่อเด็กที่พลัดหลงนะครับ แล้วซอฟต์แวร์ก็จะทำการดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลที่ได้ทำการเก็บเข้าไปเนี่ยขึ้นมาวิเคราะห์ตำแหน่งของเด็กนะครับ แล้วก็แสดงออกมาในรูปแบบของกราฟิกเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ย เข้าใจง่ายต่อการดูตำแหน่งของเด็กที่พลัดหลงนะครับ แล้วสำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็เป็นส่วนของบริเวณทางออก ตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกจุดหนึ่งนะครับ เพื่อทำการตรวจสอบข้อมูลของผู้ปกครองที่จะพาเด็กออกนอกบริเวณงานนะครับ ก็จะทำการอ่านข้อมูลจากแท็กที่ให้กับเด็กไปตั้งแต่ตอนเข้ามานะครับ โดยทำการอ่านข้อมูลเข้ามา แล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลในซอฟต์แวร์กับบัตรประชาชนของผู้ปกครองนะครับ ว่ามีข้อมูลในเรื่องของชื่อ แล้วก็รูปภาพที่ถ่ายไว้ตอนต้นตรงกันหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดไม่ตรงตรงนี้ก็จะทำการตรวจสอบได้ว่า เป็นผู้ปกครองจริงไหมก็จะป้องกันในเรื่องของการลักพาตัวได้ครับ และจุดสุดท้ายก็จะทำการติดตั้ง antenna เนี่ยไว้ประตูทางออกเลย ตรงนี้เพื่อในกรณีที่ผู้ปกครองอาจจะลืมคืนบัตร หรือมิจฉาชีพที่พาเด็กออกนอกบริเวณงานโดยไม่คืนแท็ก ระบบตรงนี้ก็จะตรวจสอบแล้วก็ alert ออกมาให้เจ้าหน้าที่ทราบแล้วก็เข้า ตรวจสอบว่ามีข้อผิดพลาดอะไรถึงไม่คืนแท็ก
นับเป็นระบบที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แต่ไม่ทราบว่าระบบติดตามเด็กพลัดหลงนะครับ มีข้อเสียอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ต้องบอกว่าเราติดปัญหาใหญ่อยู่หนึ่งเรื่องเลย คือเรื่องราคาของ RFID ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ถูกติงในทุกๆงาน แล้วก็ส่วนซอฟต์แวร์ที่เราพัฒนาขึ้นตรงนี้ เราก็ยังขาดในการทดสอบกับสถานที่จริง ซึ่งตรงนี้มันเป็นอุดมคติฮาร์ดแวร์ที่เราได้มาเขาให้มาในจำนวนที่จำกัด ก็คือจะมี antenna เพียงแค่ 2 ต้น โครงสร้างของระบบเราจริงๆเราต้องวางไอ้ตัว antenna เนี้ยเป็นจำนวนมากๆ ตรงนี้ก็จะขาดในเรื่องของการทดสอบจริงว่าถ้าเกิดเอาไปทำจริงๆเนี่ยมันมี antenna เยอะๆ ระบบเราจะรวนหรือต้องแก้ไขตรงไหนไหม
และน้องๆคิดว่าระบบติดตามเด็กพลัดหลงเนี่ยนะครับจะทำให้ข่าวคนหายที่เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะครับลดน้อยลงหรือเปล่าครับ
ถ้าเกิดระบบนี้มันสามารถใช้ได้จริง ผมว่าก็จะมีประโยชน์มากๆกับผู้ปกครองที่เขาพาไป เที่ยวตามงานต่างๆ หรือกรณีที่มีมิจฉาชีพแฝงตัวมาเราก็จะมีความอุ่นใจยิ่งขึ้น ต่อส่วนรวมสังคมส่วนใหญ่ครับ